ครับผมวันนี้มีเหรียญหลวงปู่แผ้ว ปวโร วัดรางหมันจังหวัดนครปฐมจะมา โชว์อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญเจริญพรล่างสร้างปีพ.ศ. 2562 นะครับ นี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ รูปไข่หูตัน ออกปี 2562 นะครับ สิริอายุหลวงปู่ 98 ปีนะครับ เหรียญ นี้ มีจำนวนการสร้างนะครับ เนื้อทองแดง จำนวน 9,999 เหรียญนะครับ เนื้อทองฝาบาท จำนวน 5,999 เหรียญ เนื้อชนวนจำนวน 3,999 เหรียญ เนื้อนวโลหะ 3,999 เหรียญเช่นเดียวกันนะครับ ราคา จองนะครับเหรียญทองแดงก็อยู่ที่600 บาทนะครับ เนื้อทองฝาบาทก็ 1,500 บาทเนื้อชนวน 2,500 และนวะ 2,000 บาทนะครับ ส่วนชุดทองคำ สร้างจำนวน108ชุดนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 120,000 บาทนะครับ เนื้อเงินก็สร้างจำนวน 5,999 เหรียญ บูชาเหรียญละ 3,500 บาท ก่อนหน้านี้ออกเหรียญเจริญพรบนออกมาก่อนนะครับเหรียญเจริญพรล่างออกมาทีหลัง เป็นเหรียญนั่งขัดสมาธินะครับอยู่บน บัลลังก์นะครับ ด้านล่างจะ คำว่าเจริญพรจะอยู่ด้านล่าง ขององค์หลวงปู่แผ้วนะครับ ส่วน หลวงปู่แผ้ว ก็จะอยู่ข้างบน นะครับตัวหนังสือจะอยู่ด้านบนนะครับ ปีพ.ศ. 2564 นะครับ ขอโทษทีนะครับ เหรียญนี้ออกปี 2564 นะครับไม่ใช่ 62 นะครับ อายุหลวงปู่ 98 ปีนะครับ ด้านหลังก็ตอก พิมพ์คำว่าพิเศษอยู่ บนหูเหรียญนะครับ จุดสังเกตนะครับ ด้านหลังพื้นที่หูเหรียญนี้จะและขอบเหรียญนะครับจะเป็นเส้นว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 นนะครับเป็นขมวดขมวดขมวด ซึ่ง เหรียญเก๊จะทำไม่ได้นะครับทำไม่เหมือนทำยังไงก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็มีโค้ดปวโร และก็โค้ด98 ปีอยู่ในวงกลมนะครับด้านขวา มือ ด้านซ้ายเป็นโค้ดปวโร ยันนี้เป็นยัน สวนนะครับยันรุ่นใหม่นะครับของทางวัด เป็นยันเถาะนะครับ ยันเถาะ ด้านบน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นยัน ก็จะกลับหัวนะครับจะกลับหัว เนี่ยครับ จะกลับหัว นะครับ จะกลับหัวนะครับเหรียญค่อนข้างใหญ่นะครับเจริญพรเนี่ยครับ ทั้งเจริญพรบนเจริญพรล่างเหรียญค่อนข้างใหญ่ ค่อนข้างใหญ่นะครับ เมื่อเทียบกับ เหรียญ เราสู้นะครับ ก็เหรียญก็ขนาดจะใกล้เคียงกันนะครับ ขนาดจะใกล้เคียงกัน เหรียญค่อนข้างใหญ่ นะครับ เหรียญนี้เป็นหูตันนะครับหูตัน เหรียญรุ่นใหม่ๆที่ออกมานี้จะเป็นเหรียญหูตัน เกือบทุกรุ่นแล้วนะครับจะไม่มีห่วงแล้วครับ มีแต่หูอย่างเดียวนะครับ เม็ดในตาหลวงปู่นะครับหน้าตาคมชัด เส้นเกศาชัดเจนนะครับ ขอบคมชัดนะครับผิวตึง มีเส้นริ้วรอย บนพื้นเหรียญนะครับเส้นขนแมว ขอบเหรียญกับ แขน หลวงปู่นี่จะ คมชัดนะครับไม่เบลอไม่ตื้นนะครับ คมชัดลึกนะครับ คมชัดลึก ด้านล่างเขียนว่าเจริญพร เท่าที่ผมดูนะครับ ผมว่าเจริญพร บนนี่จะหูเหรียญนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ เจริญพรล่างจะเป็นกระหนกด้านข้างอยู่ที่ข้างหูเหรียญนะครับ ส่วนเจริญพรบนนี่จะไม่มีนะครับกระหนก ในความคิดเห็นของผมนะครับเจริญพรล่างออกแบบมาได้สวยงามกว่านะครับสวยงามกว่าเจริญพรบน แต่ความนิยมนี่เขา ลูกศิษย์ลูกหาก็ ให้ความนิยมไปทางเจริญพรบนมากกว่านะครับ แต่ด้วยความที่ว่า เจริญพรล่างนี้ก็ออกแบบมาได้สวยไม่แพ้กันนะครับแต่และก็มีกระหนกด้านข้างที่หูเหรียญด้วยนะครับ ส่วนเจริญพรบนนี้จะไม่มีนะครับ จะไม่มีรู้สึกจะไม่มีนะครับผม อาจจะไม่มีครับเป็นหูแบบ นี้นะครับไม่มีกระหนกด้านข้างนะอันนี้มีกระหนกด้านข้างนะครับ กระหนกจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ กระหนกนะฮะกระหนกข้างนะฮะ ซ้ายขวานะครับ นี่ครับซ้ายขวากระหนกนะครับ ส่วนเจริญพรบนจะไม่มีนะครับ เจริญพรบนจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ ก็เปลี่ยนแค่ตำแหน่งนะครับ เจริญพรบน จะอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ชื่อหลวงปู่ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ จะอยู่ข้างล่าง มีคำว่าพิเศษ สร้างปี 2562 อายุครบ8รอบนะครับ เหรียญเจริญพร ล่างมาสร้างปี 64 นะครับ แต่ว่า ความนิยม เหรียญเจริญพรบนจะนิยม กว่านะครับแต่ว่าผมคิดว่า ความสวยงามนี้จะสู้ เจริญพรล่างไม่ได้นะครับ ความเห็นส่วนตัวนะครับแต่ว่าแล้วแต่นะครับผมคิดว่า เหรียญเจริญพรล่างออกแบบมาสวยกว่านะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพราะว่า ชื่อเนี้ยมันควรจะอยู่ด้านบนนะครับชื่อหลวงปู่ ส่วน เจริญพรอะไรเงี้ยมันควรจะอยู่ข้างล่างนะครับชื่อหลวงปู่ ควรจะอยู่ด้านบนนะครับเป็น ผมว่ามัน มีความศักดิ์สิทธิ์ มีความศักดิ์สิทธิ์มีความเอาชื่อมาไว้ชื่อหลวงปู่มาไว้ข้างบนมันดูดีกว่านะครับ ในความคิดเห็นของผมนะครับแล้วแต่นะครับใครชอบแบบไหน ก็เหมือนกันนะครับทั้งเหรียญสองรุ่นนี้ก็เหมือนกัน ก็แตกต่างกันที่ตำแหน่งของเจริญพร อยู่ข้างบนกับอยู่ข้างล่างนะครับชื่อหลวงปู่ว่าอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างนะครับ ว่าจะชอบแบบไหน เนื้อทองแดงนี่เป็นทองแดงผิวไฟนะครับออกส้มๆเลยนะครับ เหรียญเก๊นี่ผมคิดว่าน่าจะมีมาแล้วนะครับ เจริญพรบนนะครับที่ผมได้ยินข่าวมา ส่วนเจริญพรล่างนี่ผมยังไม่ ได้ยินนะครับยังไม่เคยเห็นนะครับ ส่วนพุทธศิลป์ก็ ผมก็คิดว่า สวยงามนะฮะออกแบบมาได้สวยงามชื่อก็เป็นมงคลนามด้วยนะครับ ครับผม ถ้ามีข้อมูลอะไรที่ว่า อยากจะ มีอีกหลายรุ่นนะครับที่ผมจะ ค่อยๆทยอยออกมานำเสนอครับ โดยประสบการณ์แล้วผม ใช้ พระปิดตา คำข้าวนะครับขององค์หลวงปู่นะครับ พระปิดตาคำข้าวซึ่ง ผมแขวน อยู่เป็นองค์ประจำกายเลยนะครับองค์เดียวนะครับที่ มี ใส่แล้วรู้สึกว่ามีพุทธคุณด้านเมตตานะครับ ด้านเมตตาโชคลาภ เพราะว่ามีมวลสารเกศาจีวรหลวงปู่นะครับ อัดแน่นเลยนะครับ แต่ว่า อันนี้เป็นเหรียญ อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ออกแบบมาได้สวยงามนะครับครับผม ก็ วันนี้ก็เท่านี้นะครับขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ เดี๋ยว ผมจะลง รายละเอียดของ พระผงนะครับ พระปิดตาพระผงนะครับ ที่ มี เกศาจีวรของหลวงปู่ผสมใน เนื้อผงของพระด้วยนะครับ จะมารีวิว ในวันหลังนะครับให้ชมนะครับ เพราะว่าแขวนเองแล้วรู้สึกแล้วว่ามีพุทธคุณด้านเมตตานะครับ ด้านเมตตาแล้วก็ ใส่ไปไหนมาไหนก็อุ่นใจนะครับ อุ่นใจ เพราะว่าหลวงปู่ก็เป็นพระที่มีเมตตา นะครับเมตตาแล้วก็มีบารมี ด้วยนะครับ ครับผมวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเหรียญเจริญพรล่าง มา บรรยาย สรรพคุณ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับครับผม สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ